สวัสดีครับเฮีย
อ้าวสวัสดีน้องชายวันนี้มีอะไรมาเสนอเฮียว่ามา
ครับเฮีย พอดีผมมีบ้านเดี่ยวสองชั้น ตรงหมู่บ้านชลดาสุวรรณภูมิครับ พื้นที่เนี่ยห้าสิบแปดตารางวา ขายเพียงสามล้านเก้าแสนบาทเองนะครับเฮีย
อืมก็น่าสนใจอยู่นะ
และผมยังมีที่ดินตรงรังสิตนครนายก ซอย ยี่สิบห้า เข้าซอยเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเองครับ ตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ไร่กว่าๆเลยนะครับเฮีย ขายเพียงตารางวาละแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง นี่ขายเท่ากับราคาประเมินเลยนะครับเฮีย
เฮ้ยจริงดิ
จริงๆครับเฮีย และนี่ผมก็ยังมีบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านนุสาสิริ ราชพฤกษ์ ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางวา ขายเพียง สิบแปด ล้านบาท ถ้าหลังอื่นเนี่ยพื้นที่เท่ากับเราเนี่ยขายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับเฮีย
เฮ้ยไอ้น้องอย่ามาล้อเล่นกับเฮียนะ
ผมไม่กล้าล้อเล่นกับเฮียหรอกครับ ผมมีทีเด็ดมากกว่านี้อีกครับเฮีย
อ่ะ ไหนมีอะไรลองเสนอเฮียมาสิ
เฮียรู้จักหมู่บ้านแกรนด์คาแนลประชาชื่นไหมครับ
รู้ดิเฮียมีเพื่อนในหมู่บ้านนี้ตั้งหลายคน
แล้วเฮียทราบไหมครับว่าในหมู่บ้านเนี่ยเขาขายตารางวาละเท่าไหร่
ก็เคยเห็นเขาประกาศขายกันอยู่ไม่ต่ำกว่าตารางวาละแสนแปด
แต่ผมมีอยู่หลังหนึ่งครับเฮีย ติดคลองในหมู่บ้านเลย ขายเพียงตารางวาละแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆเองเท่านั้นครับเฮีย ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ย แค่บางส่วนเองนะครับ เรายังมีบ้านและที่ดินรับประกันว่าราคาถูกจริงๆ อีกหลายรายการเลย เชิญเข้าไปชมได้เลยครับ
ขายคอนโดซิตี้โฮมซอยรัชดาภิเษกสิบ อยู่ชั้น แปด ตึกไอโซล่า สอง ห้องมุม พื้นที่ ยี่สิบแปดจุดสี่แปด ตารางเมตร
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย แถมแอร์ให้อีกหนึ่งเครื่อง ในโครงการมีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ ฟิตเนส การเดินทางก็สะดวก เพราะใกล้ MRT ห้วยขวาง และศูนย์วัฒนธรรม ใกล้ทางด่วนพระรามเก้า ใกล้ห้างเซ็นทรัลพระรามเก้า ฟอร์จูน เดอะสตรีทรัชดา ใกล้ตลาดนัดรถไฟ ของกินเพียบ รับประกันเลยว่าขายถูกกว่าทุกห้องในโครงการนี้แล้วล่ะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสน บาทเท่านั้น
ขายถูกจริงๆนั่นเนี่ยเพราะที่ผมเห็นประกาศขายกันอยู่ขั้นต่ำหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทแต่อยู่แค่ชั้นสองแต่ของบริษัทคุณอยู่ชั้นแปดแถมยังขายถูกกว่าเสียอีกเรื่องการเดินทางก็ง่ายเพราะใกล้รถไฟฟ้า MRT ทั้งสองสถานีและใกล้กับทางด่วนพระรามเก้าส่วนเรื่องของกินของใช้ไม่ต้องพูดถึงเพราะใกล้กับห้างดังๆตั้งหลายแห่งแถมยังใกล้กับตลาดนัดรถไฟอีกต่างหากทำเลดีๆแบบนี้ราคาแบบนี้ต้องรีบไปซื้อแล้วจ้า
ขายคอนโดลุมพินีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดชั้น ยี่สิบห้า ใกล้ ห้า แยกปากเกร็ดพื้นที่ สี่สิบหกจุดสามหก ตารางเมตร
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ห้องสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยแถมแอร์ให้สองเครื่องเป็นห้องมุมใกล้แนวรถไฟฟ้าใกล้เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเมเจอร์ปากเกร็ดใกล้ทางด่วนแจ้งวัฒนะที่สำคัญเมื่อเปรียบเทียบในพื้นที่เท่าๆกันห้องนี้ก็ถือว่าขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สองล้านแปดแสน บาทแต่เราขายเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น
อืมขายถูกจริงๆด้วยแต่ที่ผมชอบห้องนี้ก็เพราะว่าเป็นห้องมุมสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งสองด้านและห้องมุมจะได้ลมดีกว่าห้องกลางๆอย่างแน่นอนการเดินทางก็สะดวกเพราะอยู่ติดกับแนวรถไฟฟ้าและยังใกล้ทางด่วนอีกต่างหากของกินก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะย่านนั้นมีห้างดังๆตั้งหลายแห่งแถมยังขายราคาถูกอีกต่างหากถ้าใครทำงานในย่านนี้ผมว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ
ขายโกดังพร้อมออฟฟิศสองชั้น สามหลัง ถนนเศรษฐกิจ ซอยคลองมะเดื่อสิบ กระทุ่มแบน พื้นที่ แปดร้อยสาม ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
เป็นโกดังสภาพดี ติดถนนใหญ่ ซอยกว้าง เข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนเพชรเกษม ถนนพระรามสอง และถนนพุทธสาคร มีที่จอดรถเพียบ และยังขายถูกกว่าทุกหลังในละแวกนั้นแล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านบาทเท่านั้น
นี่ถ้าใครต้องการหาโกดังใหม่ๆและใหญ่ๆและต้องการเดินทางเข้าเมืองสะดวกแถมยังขายถูกอีกต่างหากผมว่าที่นี่น่าจะเป็นคำตอบได้เลยนะครับ
ขายที่ดินตรงข้ามการไฟฟ้าลาดหลุมแก้ว พื้นที่ สองร้อยแปด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ที่ดินถมแล้วรูปแปลงสวย หน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ลึก สี่สิบ เมตร ใกล้วงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก และถนนสาย สามสี่ห้า ใกล้สำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานี ที่สำคัญขายถูกกว่าทุกแปลงในย่านนั้นแล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สอง ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสน บาทเท่านั้น
ที่ดินก็ถมแล้วรูปแปลงก็สวยเข้าออกก็ได้หลายทางแถมขายราคาถูกกับแปลงอื่นๆในย่านนั้นอีกดูจากรูปแล้วสภาพแวดล้อมก็ดีถ้าใครอยากหาซื้อที่ดินปลูกบ้านในย่านนั้นบอกได้เลยว่าแปลงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ขายที่ดินถนนรังสิตนครนายกซอย ยี่สิบห้า พื้นที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วหน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตร ลึก หกสิบ เมตร ที่ดินติดถนนสาธารณะสองฝั่ง ห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ใกล้ทางยกระดับดอนเมืองโทเว ที่สำคัญขายเท่ากับราคาประเมินของกรมที่ดิน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางวา แต่เราขายเพียงแค่ หนึ่ หมื่นสี่พัน บาทต่อตารางวาเท่านั้น
อืมที่ดินก็ถมแล้วเข้าซอยก็ไม่ลึกแถมขายถูกเท่ากับราคาประเมินอีกต่างหากสำหรับนักลงทุนผมขอแนะนำเลยว่าแปลงนี้เหมาะสำหรับซื้อไว้เพื่อการลงทุนรับรองได้เลยว่ากำไรตั้งแต่ซื้อแล้วนะครับ
ขายที่ดินถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยหนึ่งพื้นที่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ทำเลดีเพราะอยู่ย่านใจกลางเมืองใกล้สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางโพสถานีกลางบางซื่อและห้างดังๆอีกหลายแห่งเข้าซอยประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยหนึ่งเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้ขายเท่ากับราคาประเมินของกรมที่ดิน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ตารางวาละ สี่หมื่นห้าพัน บาทแต่เราขายเพียงแค่ตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
ถ้าดูจากรูปทางเข้าแล้วซอยค่อนข้างจะแคบรถยนต์ไม่น่าจะเข้าได้แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องที่จอดรถก็น่าจะซื้อเก็บไว้ปลูกบ้านหรือสร้างอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเพราะราคาที่ขายกันนั้นก็ถือว่าถูกมากจริงๆเพราะในละแวกนั้นถ้ารถยนต์เข้าถึงก็จะขายกันอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาก็อย่างที่บอกถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องที่จอดรถแปลงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ขายที่ดินถนนเลียบคลองสี่วาพาสวัสดิ์อำเภอเมืองสมุทรสาครพื้นที่สี่ไร่หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วห่างจากถนนเลียบคลองสี่วาพาสวัสดิ์เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรรูปแปลงสวยหน้ากว้างหกสิบสามเมตรลึกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมตรสามารถเดินทางโดยใช้เส้นทางทะลุผ่านเส้นคลองเจ็ดศอกไปยังถนนพระรามสองได้ใกล้ห้างพอโตชิโน่ใกล้ตลาดมหาชัยเมืองใหม่เหมาะสำหรับทำโกดังสต็อกสินค้าหรือโรงงานที่สำคัญขายถูกกว่าทุกแปลงในย่านนั้นแล้วครับ
ที่ดินก็ถมแล้วรูปแปลงก็สวยนี่ถ้าใครต้องการที่จะทำโกดังหรือโรงงานผมว่าที่นี่เหมาะเหมือนกันเพราะไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักและยังขายถูกกว่าทุกแปลงในย่านนั้นอีกต่างหากบอกได้เลยว่าน่าซื้อจริงๆนะครับ
ขายที่ดินแถมบ้านสองหลังซอยปรีดีพนมยงค์ยี่สิบหกถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดพื้นที่สามร้อยเจ็ดสิบสามตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
เรื่องทำเลไม่ต้องพูดถึงเพราะอยู่ย่านใจกลางเมืองเข้าซอยปรีดีพนมยงค์ยี่สิบหกเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นแต่จุดเด่นของรายการนี้ก็คือเรื่องของราคาขายเพราะขายถูกกว่าทุกแปลงในย่านนั้นแล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านบาทเราขายเพียงแค่ห้าสิบห้าล้านบาทเท่านั้นแต่ถ้าสนใจจริงๆราคาต่อรองได้อีกนิดหน่อย
โอ้ขายถูกจริงๆนะเนี่ยที่ดินในย่านนี้เห็นขายกันไม่ต่ำกว่าตารางวาละ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทแต่แปลงนี้ขายเพียงแค่ตารางวาละไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับนักลงทุนผมขอแนะนำเลยว่าที่ดินแปลงนี้น่าซื้อเก็บไว้จริงๆเพราะหาราคาขายเท่านี้ในย่านนี้ไม่มีอีกแล้วครับท่าน
ขายบ้านเดี่ยวชั้นเดียวซอยอัยราสามสิบพื้นที่สามร้อยตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
มีบริเวณพื้นที่เหลือมากสามารถปลูกบ้านเพิ่มหรืออาจทำสวนเล็กๆน้อยๆได้สบายมากการเดินทางสามารถเข้าได้ทั้งถนนพหลโยธินและถนนเอราวัณหนึ่งใกล้วงแหวนรอบนอกบางนาบางปะอินใกล้ตลาดไทยและมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่สำคัญขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดขายอยู่ที่สามล้านบาทแต่เราขายเพียงแค่สองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น
เป็นบ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เข้าออกก็ได้หลายทางทั้งเส้นพหลโยธินถนนเอราวัณหนึ่งและวงแหวนรอบนอกขายก็ไม่แพงที่ดินตั้งสามร้อยตารางวาขายเพียงแค่สองล้านกว่าๆถ้าใครอยากจะหาซื้อบ้านในย่านนั้นรายการนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสิบพระรามห้าบางใหญ่ถนนคอกวัวโรงโฟมซอยวัดพระนอนพื้นที่ ห้าสิบจุดเก้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านทาสีใหม่ทั้งหลังบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางใหญ่ใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกตโลตัสพัทมอลบางใหญ่ที่สำคัญคือขายถูกมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่สามล้านสี่แสนบาทแต่เราขายเพียงแค่สามล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้น
ดูจากทำเลสภาพของบ้านสภาพแวดล้อมและการเดินทางแล้วบ้านเดี่ยวราคาแค่สามล้านนิดๆถือว่าถูกมากเลยนะรายการนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยห้าสิบหกแยกเก้าพื้นที่ห้าสิบห้าตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งของกินเพียบใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใกล้เดอะมอลล์บางกะปิตลาดบางกะปิตลาดตะวันนาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ซี ดี ซี โลตัสใกล้ทางด่วนรามอินทราแม็กแวลูแต่ที่สำคัญก็คือเจ้าของอยากขายด่วนมาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ๆราคาตลาดอยู่ที่ห้าล้านบาทแต่เราขายเพียงแค่สามล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น
โอ้โหยอมรับเลยว่าขายถูกจริงๆนั่นเนี่ยเพราะบ้านเดี่ยวในย่านนี้ขายกันไม่ต่ำกว่าราคาห้าล้านบาทอย่างแน่นอนทำเลก็ดีใกล้ห้างดังๆตั้งหลายแห่งของกินก็เพียบการเดินทางก็สะดวกเพราะใกล้ทางด่วนและแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผมว่าถ้าใครอยากได้บ้านในย่านนี้ต้องรีบตัดสินใจซื้ออย่างด่วนเลยเพราะของถูกและดีมีมาไม่บ่อยนะครับ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านชลดาสุวรรณภูมิซอยลาดกระบังห้าสิบสี่พื้นที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ในหมู่บ้านมีสาธารณูปโภคครบครันมียามรักษาการสโมสรสระว่ายน้ำสวนสาธารณะซาวน่าฟิตเนสสนามเทนนิสและทะเลสาบใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีลาดกระบังใกล้มอเตอร์เวย์ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิใกล้ห้างโรบินสันลาดกระบังใกล้ตลาดหัวตะเข้รับประกันเลยว่าขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วล่ะครับราคาตลาดขายอยู่ที่สี่ล้านเก้าแสนบาทแต่เราขายเพียงแค่สามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น
ราคาแบบนี้ไม่เรียกว่าโคตรถูกก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าใครทำงานอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิต้องซื้อต้องซื้อ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านเพอร์เฟกเพจรามอินทราวงแหวนถนนกาญจนาภิเษกห้าพื้นที่ ห้าสิบหกจุดสอง ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านสภาพเหมือนใหม่ตกแต่งสวยแถมเฟอร์และแอร์สี่เครื่องใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์สาธารณูปโภคครบครันทั้งสโมสรสระว่ายน้ำสวนสาธารณะฟิตเนสสนามเด็กเล่นรปภกล้องวงจรปิดการเดินทางก็สะดวกเพราะใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกบางนาบางปะอินถนนรามอินทราและแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูใกล้ทางด่วนฉลองรัชใกล้ตลาดอเงินและยังขายต่ำกว่าราคาขายของโครงการตั้งเยอะ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาโครงการขายอยู่ที่ หกล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทแต่เราขายเพียงแค่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น
โอ้โหขายถูกกว่าโครงการเกือบ เจ็ดแสน บาทแถมยังได้เฟอร์บวกแอร์ทั้งหลังอีกต่างหากถ้าเป็นผมซื้อบ้านในโครงการนี้บอกได้เลยว่าผมเลือกซื้อหลังนี้อย่างแน่นอนครับเพราะตัวบ้านสภาพก็ยังใหม่นี่ถ้ารวมของภายในบ้านผมว่าน่าจะ save ได้เป็นล้านบาทเลยนะครับ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านมันธนาวงแหวนปิ่นเกล้าซอยวัดพระเงินพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวา
และจุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านตั้งอยู่ถนนเมนของหมู่บ้านเป็นบ้านหลังมุมยังไม่เคยเข้าอยู่ใกล้โลตัสพัดมอใกล้เซ็นทรัลเวสเกตใกล้ถนนกาญจนาภิเษกใกล้ทางด่วนไปจตุจักรที่สำคัญขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดสิบล้านบาทแต่เราขายเพียงเจ็ดล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
โอ้โห ทำไมขายถูกจัง ทำเลก็ดี เป็นบ้านโครงการของแลนด์แอนด์เฮาส์ซะด้วย ใกล้ทางด่วนเข้าเมืองก็ไม่ลำบาก พื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวา แสดงว่าขายเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าๆต่อตารางวาเท่านั้นเอง ถูกแบบนี้จะไปหาซื้อที่ไหนได้อีกล่ะครับ
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านนุสาสิริราชพฤกษ์สิบแปดพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
เป็นโครงการหมู่บ้านเกรด เอ บ้านตั้งอยู่ถนนเมนของโครงการมีสาธารณูปโภคครบครันทั้งสโมสรสระว่ายน้ำซาวน่าฟิตเนสระบบคีย์การ์ดสนามกีฬาสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นกล้องวงจรปิดภายในตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลยแถมเฟอร์นิเจอร์และแอร์เก้าเครื่องโครงการตั้งอยู่ตรงข้ามกับเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์และฟู้ดวิลล่าใกล้ บี ที เอส บางหว้าแต่จุดเด่นของรายการนี้จริงๆก็คือเรื่องของราคารับประกันเลยว่าราคานี้จะไม่มีอีกแล้ว
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทแต่เราขายเพียงแค่ สิบแปด ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โห ขายถูกกว่าหลังอื่นๆ พื้นที่ใกล้เคียงกัน ยังประกาศขายกันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ล้านบาท แต่หลังนี้ขายเพียงแค่ สิบแปด ล้านบาท ใครว่าของถูกได้ดีไม่มีในโลก สงสัยจะไม่จริงแล้วมั้ง ขายที่ดินซอยสวนผัก สามสิบแปด พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ห่างจากพุทธมณฑลสายหนึ่งเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้น ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนจตุจักร รับประกันเลยว่าขายถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ราคาตลาด สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา แต่เราขายเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตารางวาเท่านั้น
อือหือขายถูกขนาดนี้เลยเหรอแถมเข้าซอยก็ไม่ลึกใกล้ทางด่วนอีกต่างหากอย่างนี้ต้องรีบไปซื้อแล้ว ขายที่ดินรามอินทรา สี่สิบสอง แยก หก พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวา
และจุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยถมแล้วห่างจากแนวสถานีรถไฟฟ้าสีชมพูเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตร หน้าปากซอยเป็นที่ตั้งของสถานีใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ โลตัส โฮมโปร ทำเลดีๆแบบนี้ราคาถูกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาด ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา แต่เราขายเพียง ห้าหมื่น บาทต่อตารางวาเท่านั้น
อืม ทำเลดีจริงๆ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงตัวสถานีรถไฟฟ้าแล้ว ที่ดินก็ถมแล้ว แถมใกล้ทางด่วน ใกล้ห้างอีกหลายแห่ง นี่ถ้ารถไฟฟ้าสร้างเสร็จ ราคานี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว สงสัยต้องซื้อเก็บไว้ก่อนซะแล้วมั้ง
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหมู่บ้านแกนคาแนลถนนประชาชื่นนนทบุรีเลียบคลองประปาพื้นที่สองร้อยสี่ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในบ้านตกแต่งสวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยแถมเฟอร์และแอร์อีกสิบเครื่องตัวบ้านอยู่ติดกับคลองในหมู่บ้านบรรยากาศดีมากๆใกล้มอธุรกิจบัณฑิตวิลล่ามาร์เก็ตแต่จุดเด่นของหลังนี้จริงๆก็คือเรื่องของราคาขาย
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่สามสิบหกล้านบาทแต่เราขายเพียงแค่ยี่สิบสามล้านบาทเท่านั้นขอย้ำอีกครั้งยี่สิบสามล้านบาทเท่านั้นรับประกันได้เลยว่าในพื้นที่ขนาดนี้ไม่มีใครกล้าขายราคาเท่านี้อย่างแน่นอน
อูแม่เจ้าของถูกและดียังมีอยู่ในโลกนี้อีกหรือเนี่ยเพราะผมเห็นว่าหลังอื่นๆที่ประกาศขายจะเฉลี่ยขายที่ดินพร้อมบ้านไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อตารางวาแต่หลังนี้ขายเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวาราคาแบบนี้ไม่เรียกว่าโคตรถูกก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงอีกแล้วแถมตัวบ้านยังติดกับคลองในหมู่บ้านเห็นมีทำระเบียงตรงริมคลองเอาไว้พักผ่อนอีกต่างหากบรรยากาศก็ฟินราคาก็โคตรถูกอย่างนี้ต้องรีบไปซื้อแล้วจ้า
ขายบ้านเดี่ยวสองชั้นช่วงซอยวุฒากาศ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสาม พื้นที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ตัวบ้านห่างจากถนนวุฒากาศเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นภายในบ้านตกแต่งสวยงามมากเป็นบ้านเล่นระดับพื้นที่ใช้สอยเกือบ สี่ร้อย ตารางเมตรการเดินทางก็สะดวกเพราะห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วุฒากาศเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรและยังใกล้กับตลาดพลูแหล่งของกินดีๆเพียบแถมยังขายถูกอีกต่างหาก
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทแต่เราขายเพียงแค่ สามสิบสอง ล้านบาทเท่านั้น
ผมเห็นจากรูปภายในยอมรับเลยว่าบ้านหลังนี้ตกแต่งสวยงามมากจริงๆบ้านก็หลังใหญ่การเดินทางก็สะดวกเพราะใกล้กับรถไฟฟ้าแต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเรื่องของกินนี่แหละเพราะอยู่ใกล้กับตลาดพลูย่านนั้นของกินอร่อยๆมีเยอะเลยราคาก็ไม่แพงเป็นอีกรายการที่น่าสนใจจริงๆนะครับ
ขายที่ดินติดสนามกอล์ฟเอกชัยแอนด์คันทรีคลับ ถนนเอกชัยบางบอน พื้นที่ สิบสาม ไร่กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ใกล้ตลาดนัดวาสนาบางน้ำจืด ใกล้วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม เข้าออกได้หลายทางทั้งถนนเอกชัย ถนนบางบอนห้า ถนนเลียบคลองสี่วาตากอม เหมาะทำหมู่บ้านจัดสรร หรือเพื่อการลงทุน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ ห้าสิบแปด ล้านบาทเท่านั้น
ที่ดินแปลงนี้น่าจะเหมาะแก่การลงทุนหรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรขายราคาถูกกว่าทุกแปลงในย่านนั้นแบบนี้ก็เหมาะทำเป็นโครงการจัดสรรแบ่งขายเป็นแปลงๆก็น่าสนใจนะครับแปลงนี้น่าลงทุนจริงๆนะครับเนี่ย
ครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และแนะนำให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับซึ่งผมขอย้ำเลยครับว่าเรายังมีคลิปอีกหลายรายการสามารถเข้าไปชมได้ใน YouTube ช่อง lovethaihome ของเราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ